สวัสดีครับวันนี้รายการรวยสวนกระแสของเรามาพบกันอีกเช่นเคยเวลา 2 ทุ่มแต่วันนี้ถือว่าเป็นเทปบันทึกรายการนะครับเพราะว่าเป็นพิธีมอบรถฮุนไดป้ายแดงรุ่นใหม่ซึ่งวันนี้ผู้นำบริษัท PSK ของเรานะครับคือผู้นำจังหวัดจันทบุรีนะครับสามารถพิชิตโปรโมชั่นรถคันระดับเป็นล้านได้แล้วเขามีความรู้สึกอย่างไรที่วันนี้ได้รับรถโดยที่แบบบริษัทมอบเลยนะครับเป็นรถราคา1,800,000 บาท จะมีความรู้สึกยังไงเดี๋ยวไปพบกันครับทีมผู้บริหารอีกหนึ่งท่านนะครับที่อยู่ข้างๆผมแล้วนะครับซึ่งมีแนวคิดแล้วช่วยผลักดัน ให้ธุรกิจ PSK เติบโตอย่างรูปธรรมเป็นใครไปไม่ได้ครับ MD สายันเข็มคงครับสวัสดีครับท่าน MD ครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่าน MD ครับเป็นไงมั่งปีที่ผ่านมาบริษัท PSK เติบโต
ก็สถานการณ์อะไรเป็นยังไงไม่รู้นะแต่ว่าเรามีความสุขกันมากๆนะที่อยู่ที่
ครับ
PSK นะครับ
ครับ
ทุกคนทีมงานสมาชิกทุกคนมีความสุขมากๆแล้วนี่เราก็แจกรถกันไปจนกี่คันแล้วนะผมจำไม่ได้แล้วนะที่ไทยนะ
แจกรถปีที่แล้วแจกไปหลายคันเหมือนกัน
ครับ แจกเบนซ์แจก MG แล้วก็ MG แล้วก็ล่าสุดนี่คันหนึ่งนะครับที่เราแจกกันไป
ด้านหลังนี้คือฮุนได
ฮุนไดสตาเลีย
สตาเลียรุ่นใหม่เลย
ตัวใหม่เลยนะครับตัวใหม่เลย
ราคา
1,720,000นะตอนนี้ครับ
ก็ตกแต่งไปแล้วก็1.8 ล้านเนาะ
ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นครับ
ประมาณนี้โอ้โหแล้วตอนนี้บริษัททิศทางของบริษัทในปีเนี้ยปี65เนี่ย มีแนวทางยังไงครับให้เติบโต
ก็จริงๆเราใช้วิธีการเอาอารมณ์ของนักธุรกิจของเราเนี่ยเป็นหลักนะ
ครับ
คือเขาต้องการอะไรเขาอยากได้อะไรนะมาปรึกษากันวางแผนร่วมกันนี่นะท่านประธานก็พร้อมจัดโปรพิเศษให้ทั้งหมดเลย
อืม อืม
เพราะว่าผมว่าคนเราถ้าเราหิวเนี่ยเราอยากกินเนี่ยเราอยากจะกินสมมติเราอยากกินลาบเนี่ย
ครับ
เฮ้ยเอาส้มตำให้กินได้ไหมหรือเอาอย่างอื่นที่มันไม่ใช่ลาบมันไม่อร่อยนะใช่เพราะเราเอาตอบสนองอารมณ์ของคนผู้บริโภคจริงๆของคนที่จะทำจริงๆนักธุรกิจเรามีความประสงค์อยากได้ฮุนไดสตาเลียอยากได้รถตู้
ก็ไม่ใช่เพราะเขาไม่ต้องการ อืม ครับ ครับ อืม
เราก็จัดโปรสำหรับรถตู้ให้เลย แบบนั้นเลยนะครับเสิร์ฟกันเลย
อ๋อ แสดงว่าไม่ใช่โปรโมชั่นอย่างที่บางคนคิดว่า บริษัทจัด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 ไปแล้วแต่จะคุณจะได้
จัดไปแล้วก็ไม่ได้ก็แล้วกันไปอะไรเงี้ยนะ
อ๋อแต่ของ
มันฝืนครับ
บริษัท PSK ท่าน MD กำลังจะสื่อถึงว่า
ครับ ครับ
ถ้าคุณอยากได้อะไร
ครับ
ต้องการอะไรบอกมา
บอกมาวางแผนร่วมกัน
เราจะ
จัดให้เลย
โอ้โหเห็นไหมครับแสดงว่าการเติบโตด้วยระบบขับเคลื่อนจากองค์กร
แบบนั้นเลย ครับใช่สำคัญ
โดยเฉพาะนะครับ
มากผมว่าเรื่องนี้สำคัญนะไม่ใช่ว่าเราคิดอะไรแล้วเราจะต้องถูกใจคนอื่นเสมอไปไม่ใช่หรอกผมว่า
อืม
เราคิดอะไรโอเคเราคิดได้เราก็ทำไปก่อนเป็นหลักของเรานะเสร็จแล้วเราก็ต้องปรึกษาเพื่อนๆเรานักธุรกิจเราคนที่ตั้งใจมาร่วมงานกับเราเนี่ยว่าเขาปรารถนาอะไรเขาอยากได้อะไรอีกนะครับเฮ้ย
ครับ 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 อืม
step นี้เอาฮุนไดก่อนนะเดี๋ยวต่อไปจะต้องการเบนซ์นะ
อืม ครับ
อยากได้เบนซ์อีกสักคันหนึ่งได้ไหมได้ครับ
ครับ
ก็วางแผนร่วมกันแล้วเราจัดมาเพื่อให้เขาได้จริงๆไม่ได้จัดมาเพื่อไม่จ่ายเพื่อไม่ให้ไม่ใช่
อืม
นั่นคือเจตนาเรา
แล้วก็เป็นบทพิสูจน์แล้วว่าเราให้จริงๆ
ให้จริงๆ
ทุกครั้งที่มีโปรที่ผู้นำต้องการผู้นำก็ได้จริงๆพิชิตได้จริงๆ
ครับ ได้จริงๆได้จริงๆนี่ท่านเห็นวันนี้เห็นไหมครับ
ครับ
มาดูนะฮะ
อ่ะลองมาดูครับ
นี่ได้จริงๆ
เปิดเข้าไปข้างในนะครับ
เห็นไหมเนี่ย
นี่ครับ
ได้จริงๆเราแจกกันจริงๆเนี่ยครับ ใหม่ๆเลยวันนี้นะให้โชว์รูมมาส่งถึงที่เลยนะครับ
ครับแล้วก็วันนี้เขาก็ต้องขับรถ
ก็แจก ครับก็รับรถกลับไปเลย
กลับไปเลยไม่ต้องผ่อนต่อเลย
สบายเลย ไม่ต้องมานั่งกังวลใจกับเรื่องโน้นเรื่องนี้แล้วเราจัดให้เต็มเรียบร้อยเลยเงินสดเลยนะครับครับ
เรียบร้อยทุกอย่างเงินสดเลย
ครับ
นะครับโอ้โหเห็นไหมครับวันนี้ธุรกิจ PSK เติบโตอย่างสมบูรณ์แบบ
ครับ
โดยที่วันนี้คุณจะเป็นใครมาจากไหนไม่สำคัญ
ครับ
แต่ถ้าวันนี้มาที่นี่เราพร้อมผลักดันให้คุณเติบโตแน่นอน
เราพร้อม คือเราเนี่ยไม่ได้หวังว่าจะโกยเข้าหาเราอย่างเดียวเราแบ่งปันกันนะครับทุกคนที่เข้ามามีความสุขท่านได้เราได้จริงไหมครับกินอิ่มด้วยกันแบ่งกันกินแบ่งกันใช้อยู่ร่วมกันผมว่าอย่างเงี้ยดีเติบโตไป
อืมครับ ครับ อืม อืม ครับ
ในอนาคตด้วยกัน
ท่าน MD ครับสุดท้ายลองฝากถึง
ครับ
นักธุรกิจเครือข่ายหรือนักธุรกิจทั่วๆไปที่สนใจอยากจะมาเข้าร่วมงานกับธุรกิจ
ครับ
PSK เนี่ย
ครับ
อยากต้องทำยังไงเริ่มต้นยังไงถ้าอยากจะเข้ามา
ผมว่าจริงๆแล้วเราก็
ครับ
ทักทายติดต่อกับผู้นำนะครับที่อยู่ PSK ก็ได้นะครับท่านใดก็ได้ที่ท่านมองว่าท่านถูกชะตาถูกใจนะ
อืม
เข้ามาคุยกันครับเข้ามารู้จักบริษัทด้วยกันมาเยี่ยมชมเราหน่อยก็ได้นะครับหรือให้ผู้นำเราเนี่ยไปพบปะพูดคุยก็ได้แล้วลองมาศึกษากันดูว่าเฮ้ย เหมาะไหมที่จะมาร่วมงานกันให้โอกาสเราด้วยนะให้โอกาส
อืม
PSK เราด้วยให้โอกาสท่านประธานให้โอกาสคณะบริหารนะครับได้มีโอกาสได้พูดคุยนะครับเพื่อให้รู้จักกันมากขึ้นก่อนตัดสินใจก็ได้
อืม
ยังไม่ต้องรีบตัดสินใจนะครับเพราะเรามองว่าผมเองก็เป็นคนเครือข่ายมาตลอดทำงานมาเนี่ยน้อยมากที่มีโอกาสได้คุยกับประธานคุยกับผู้บริหารผมว่าเข้าถึงยากอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ อืม
เข้าถึงยากแล้วก็ไม่รู้ไม่กล้าคุยอะไรทั้งนั้นแหละมัน
ไม่เข้าใจนักธุรกิจอิสระด้วย
ไม่เข้าใจธุรกิจแล้วมันรู้สึกมันต่างชั้นกันเยอะนะ
อืม
แต่วันนี้เราไม่เราก็มาจากคนธรรมดาเรามาจากนักธุรกิจ ที่ตั้งใจทำมาตลอดนะครับวันนี้พอมีโอกาส ได้บริหารบริษัทอย่างเงี้ยเรามองว่าเราก็ให้โอกาสทุกคนเพียงแต่ว่าก็ต้องคุยกันแบบเปิดใจคุยกันเข้าใจกัน
อืมครับผม
แล้วอะไรๆมันก็เติบโตได้หมดแหละครับผมว่า
ครับ
ฝีมือฝีไม้มีอยู่แล้วทุกอย่างพร้อมอยู่แล้วนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับมีโอกาสเข้ามาคุยกันก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจอย่าเพิ่งสรุปตั้งแต่ยังไม่ได้กินนะ
ครับ
อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าอาหารอันนี้อร่อยหรือไม่อร่อยก่อนที่ท่านจะได้ชิม นะครับดูภายนอกอาจจะไม่น่ากินหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็ลองมากินมาชิมดูว่ามันอร่อยไหมครับแล้วค่อยตัดสินใจก็ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
อืมครับ นั่นแหละครับคือคณะผู้บริหารอีกหนึ่งท่านท่าน
ครับ
MD สายันเข็มคงวันนี้ขอบคุณที่ร่วมรายการนะครับท่านขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับโอเคครับตอนนี้เราอยู่กับผู้บริหารบริษัท
ครับผมขอบคุณอาจารย์ปีครับขอบคุณครับ
PSK 2005 ซึ่งท่านนะครับวางแผน เปิดโปรโมชั่นระดับล้านเลยทีเดียวต้องบอกว่าวันนี้นะครับเศรษฐกิจจะถดถอยหรือว่าจะมีปัญหาเรื่องโรคระบาดเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยแนวคิดของประธานบริษัทเป็นสิ่งสำคัญวันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกว่าทำไมท่านถึงมีโปรโมชั่นระดับ ก็ต้องบอกว่ารถคันนี้ด้านหลังผมนั่นคือฮุนไดรุ่นล่าสุดราคา 1,800,000 บาท CEO กิจรัตน์เพชรศรีกิมแก้วที่อยู่ข้างๆผมแล้วอยากจะสอบถามไอเดียของท่านครับว่า ท่านทำไมโปรโมชั่นถึงโอ้โหระดับล้านเลยแจกตั้งแต่ต้นปีเลยมีแนวคิดยังไงครับ
สวัสดีครับอาจารย์บีครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับท่านประธานครับ ครับ
ก็สิ่งหนึ่งเลยหนึ่งคือเนี้ยมันเป็น นโยบายเราอยู่แล้วนะครับตั้งแต่เริ่มเปิดบริษัทเราจะสังเกตเห็นว่าผมแจกมาตลอดนะครับแจกมาตลอด
อ๋อครับ ครับ อ๋อจริงๆครับครับ
นะครับแจกมาตลอดไม่ว่าจะเป็น MG ไม่ว่าจะเป็นเบนซ์นะครับแจกมาเรื่อยๆนะครับทองเอยเงินสดเอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราต้องยอมรับว่าในยุคเศรษฐกิจเงี้ยมันเป็นการแข่งขัน
อืมครับ
มันเป็นการตลาดที่แข่งขันสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราคิดเหมือนเดิมทำรูปแบบเหมือนเดิมมันก็ไม่แตกต่าง
ครับ อืม
มันก็จะเหมือนหลายๆบริษัทที่ประสบปัญหา
ครับ
อยู่ไม่ได้หรือคือขาดทุนนู่นนี่นั่นนะครับเยอะแยะมากมายหลายๆบริษัทนะครับที่ไม่หวือหวา
อืม ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นคือวันนี้ในหลักคิดของผมเนี่ยเขาเรียกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้จ่ายเยอะ
ครับ ครับ
ดูเหมือนจ่ายเยอะ แต่ถ้าเกิดเราไม่ลงทุนอะไรเลยเนี่ยไอ้น่าเสี่ยง แล้วไม่ได้อะไรเลย
อืม
อันนี้เราจ่ายเยอะเราก็ได้เยอะคืนไง นึกว่าไหม
อ๋อครับครับ
แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยพอในสถานการณ์ในปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเอ่ยโควิดเอ่ยไม่กล้าลงทุนแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ไม่กล้าที่จะทุ่มเทแล้วเพราะนั้นปัญหาก็เกิดหนึ่งคือมันก็มีแต่ถอยหลังไง
ใช่ใช่
แต่แนวคิดอย่างผมมองว่าหนึ่งคือถ้าเราทำสวนทางกับแนวคิดผู้บริหารอื่นๆหรือผู้ประกอบการอื่นๆเราก็จะได้สิ่งที่แตกต่างเหมือนที่ผมทำนี่แหละนะครับ
อืม อืม อืม
อันนั้นคือแนวคิดที่แตกต่างผมก็ลงทุนเพิ่มขึ้นให้มากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันให้เขามากขึ้นเนี่ย
ครับ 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 ครับ
เขาก็มีความสุขเขาก็มีแรงเขาก็ขับเคลื่อนได้มากขึ้นครับ
ครับ ครับ และเมื่อปีที่แล้วเนี่ย แจกรถไปเนี่ยเมื่อปีที่แล้วแจกรถไปกี่คัน
แต่ในประเทศไทยเนี่ยแจกไปทั้งหมด3คัน
3 คันมีอะไรบ้างครับ
ครับ มีรถเบนซ์มี MG นะครับแล้วก็ MG อีกนะครับ MG 2คันนะครับ
MG MG5 ตัวใหม่
ครับ MG 5ครับ
ครับตัวใหม่โอ้โหแจก
ครับแล้วก็ Mercedes-Benz
Mercedes-Benz แจกไปหลายล้านนะ
ครับหลายล้านครับ
หลายล้านเลย
อันนี้แค่รถนะ
ครับ
ไม่เกี่ยวกับทองคำไม่เกี่ยวกับเงินสดไม่เกี่ยวกับโปรโมชั่นต่างๆอีกโหเยอะเยอะ
โอ้เยอะเลยนะฮะแล้วก็เริ่มศักราชใหม่
ครับ
ก็ตัวนี้เลย
ครับ
ราคา1.8 ล้าน
ล้านครับ1,700,000 กว่าๆรวมแต่งรวมอะไรก็1.8 ล้านแล้วครับ
1.8 ล้านครับผมเชื่อว่า
ครับ 1.8 ล้าน
ปีนี้เนี่ยน่าจะมีคนท่านประธานคาดว่าน่าจะมีคนได้รับรถยนต์เนี่ย
มันจะเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าตอนนี้กระแสเนี่ยพอเวลามันเริ่มจุดติดเนี่ยกระแสมันเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้น
ครับ ครับ
พอมันเริ่มแรงขึ้นเนี่ยคนก็จะเริ่มขยับเข้ามาร่วมเยอะขึ้น
อืม
ด้วยความหวือหวา
ครับ
ด้วยความจับต้องได้ที่ได้จริงนะครับได้สดๆไม่ต้องมานั่งผ่อนไม่ต้องมาไม่ใช่ดาวนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ ครับ
เลือกเขาเรียกว่าเพื่อนร่วมธุรกิจในวงการเนี่ยเขาก็จะเริ่มเห็น พอเริ่มเห็นปั๊บเฮ้ยเพื่อนเราได้จริงนี่หว่าเฮ้ยทำที่นี่เว้ยอะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มทำให้โตขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อทำโตขึ้นคนเข้ามาร่วมเยอะขึ้นแน่นอนครับ
อืม อืม
โปรโมชั่นเราเตรียมการไว้แล้วมันเป็นนโยบายเราอยู่แล้วในการที่เราจะแจกนะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นคนผมเชื่อว่าปีนี้ก็จะมีคนรับรถเยอะขึ้นนะครับ
ครับ ท่านประธานครับสุดท้ายฝากถึง ท่านใดที่เป็นนักธุรกิจเครือข่ายหรือผู้ที่สนใจอยากร่วมธุรกิจกับ PSK ฝากเชิญชวนหน่อยครับ
ก็อยากจะเชิญชวนแบบนี้ครับเพราะว่า อดีตที่ผ่านมาไม่ต้องจดจำนะครับว่าคุณเคยเจอกับธุรกิจเครือข่ายเป็นรูปแบบแบบไหนแต่ผมบอกเลยว่าถ้ามาที่
ครับ
PSK 2005 จะเป็นรูปแบบใหม่หมดแนวคิดใหม่หมดแล้วผมบอกได้เลยว่าสิ่งสำคัญที่สุดไม่จำเป็นว่าวันนี้คุณจะมีความรู้หรือเปล่าจะเก่งหรือเปล่าไม่จำเป็นครับที่นี่มีระบบที่ชื่อว่า OTS System นะครับมีความรู้มากน้อยเท่าไหร่ไม่สำคัญขออย่างเดียวเป็นคนดีมีใจนะครับมีใจที่อยากจะประสบความสำเร็จนะครับที่นี่พร้อมผลักดันและเชื่อว่าทุกคนที่เข้ามาอยู่ในครอบครัว
อืม ครับ ครับ อืม
PSK 205 สำเร็จอย่างแน่นอนและดั่งสโลแกนที่ว่าเพราะเราเชื่อว่าความสุขและความสำเร็จสร้างและส่งต่อให้กันได้ครับ
โอ้โหโอเคครับวันนี้ แจกจริงให้จริงโดยไม่ต้องไปผ่อนต่อโดยไม่ต้องมีเงื่อนไขใดๆแล้ววันนี้ที่ท่านประธานพูดบอกแล้วว่าวันนี้เศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรจะทรุดอย่างไรจะแบบไหนท่านประธานบริหารแบบแนวคิดที่แตกต่าง
ครับ
ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งเติบโต
ครับ
ท่านเข้ามาท่านมีรายได้ท่านก็ยิ่งสร้างรายได้เพิ่มพูน
ครับ
แล้วสร้างเครือข่ายและที่สำคัญครับสร้างเครือข่ายกับ PSK สำเร็จได้แน่นอนอย่างจริงจังวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านประธาน
ครับ
CEO กิจรัตน์เพชรศรีกิมแก้วมากนะครับ
ครับสวัสดีครับผม
ที่ให้โอกาสเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์เจ้าของรถยนต์คันนี้นะครับ Hyundai Staria ตัวใหม่ราคา 1,800,000 บาทเดี๋ยวไปพบกันครับเรานั่งอยู่บนรถ
สวัสดีครับ
Hyundai Staria รุ่นใหม่ล่าสุดซึ่ง เป็นของผู้นำของเราเรียบร้อยแล้วนะครับที่พิชิตโปรโมชั่นกับบริษัท PSK ในราคา 1.8 ล้านนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่หรูหรามากแล้วก็เจ้าของก็นั่งอยู่ข้างๆกับผมแล้วนะครับขอทักทายเลยแล้วกันสวัสดีครับพี่อรุณครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยครับ
โอ้โหวันนี้ก็คือวันมอบ รถยนต์ให้พี่อรุณมีความรู้สึกยังไงบ้างครับพิชิตโปรโมชั่นครั้งนี้
ก็ดีใจมากๆครับ แล้วก็ ก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณท่านประธานนะครับ คุณกิติรัตน์เพชรศรีกิมแก้วนะครับแล้วก็คณะผู้บริหารนะครับที่จัดโปรโมชั่นดีๆ
ครับ ครับ
แบบนี้นะครับ ให้กับ ผู้นำของบริษัท PSK ครับ ให้ได้พิชิตกัน ทำได้แจกจริงครับกับ PSK
ทำได้แจกจริงกับ PSK นะครับและผมสอบถามหน่อยว่า
ครับผม
ทำอย่างไรมีวิธีการทำอย่างไรถึงพิชิต รถมูลค่าเกือบ2 ล้านนี้ได้ครับ
วิธีการก็เบื้องต้นนะครับก็คือ รถเนี่ยที่รถฮุนไดเนี่ยก็คือเป็นเป้าหมาย พอผมมองว่าเป็นเป้าหมายปุ๊บเนี่ย
อืม ครับ
เราก็เริ่ม เริ่ม
ลงมือทำ
ออกแบบครับ
ออกแบบ
ออกแบบก็คือออกแบบตั้งแต่
ครับ
พื้นฐานเลยนะครับว่าแต่ละส่วนเนี่ยเราจะส่งเสริมทีมงานเรายังไงบ้าง
อืม อืม
ให้แต่ละท่านเนี่ยมีรายได้เกิดขึ้นนะ
ครับ ครับ
พอแต่ละคนมีรายได้เกิดขึ้นมันก็ส่งผลมาถึง ยอดที่ว่าเราจะพิชิตโปรโมชั่นนี้ได้ครับ
อืมแสดงว่าเทคนิคอย่างนี้ก็คือวางเป้าหมายไว้ว่าเราจะพิชิตนี้เราก็เลยลงไป คือไปทำงานไปวางแผนงานไปปูพื้นฐาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ให้ลูกทีมเรา
ครับ
เติบโต
เติบโต
โดยเขามีรายได้ด้วยนะ
ใช่ครับ
ต้องให้เขามีรายได้ด้วยนะ
ต้องให้เขามีรายได้ครับ
พอเขามีรายได้เนี่ยส่งผลให้มันเป็นแรงเหวี่ยง
ใช่ครับ
ขึ้นมาจนเราสามารถมียอด แล้วพิชิตรถ
ฮุนไดคันนี้ได้
ฮุนไดคันนี้ได้โอ้โหสุดยอดมากแล้วตอนนี้เห็นไปลงพื้นที่ตลอดเลยสินค้าเราถามหน่อยว่า
ครับ
เป็นยังไงบ้างตอนนี้สินค้าได้รับการตอบรับที่สอยดาวดีไหม
ดีมากๆครับก็ขยายพื้นที่
ครับ
พูดง่ายๆว่าทั่วประเทศไทยแล้วนะครับตอนนี้นะครับ อย่างทางโซนสอยดาวทางภาคตะวันออกเนี่ยเราลงพื้นที่เป็นเขาเรียกออฟไลน์เนาะก็คือเข้าถึงสวนนะครับเข้าถึงสวน
ครับ อืม
ชาวพี่น้องชาวสวนเลย
ครับ
แต่ในส่วนของภูมิภาคอื่นๆเนี่ยก็มีการสั่งซื้อเข้ามาครับทางผ่านทาง
อืม
YouTube ทางออนไลน์ต่างๆครับ
อืม
ก็ได้ไปใช้กันแพร่หลายทั่วประเทศเลยนะครับตอนนี้สินค้า
ก็แสดงว่าด้วยการที่เราทำตลาด
My Power Set
ประกอบกับสินค้าที่มีคุณภาพอยู่แล้วไปแนะนำเกษตรกรเกษตรกรใช้ดี
ครับ ครับ
ก็เลยยิ่งทำให้ทีมงานของพี่อรุณเนี่ยเติบโตอย่างมากเลยใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
แล้วมีกิจกรรมอะไรบ้างในทีมเนี่ย
โอ้กิจกรรมในทีมก็จริงๆเรามีกิจกรรมทุกสัปดาห์อยู่แล้วเนาะในที่ center นะครับแล้วก็มีกิจกรรม
โอ้โห ครับ ไปไหนมาบ้าง
ลงพื้นที่
ลงพื้นที่
แล้วก็มีกิจกรรมของบริษัทที่ว่าบริษัท ส่งเสริมการตลาดนะครับก็คือจัดกิจกรรมท่องเที่ยวต่างๆนะครับทำให้
อืม
เราเนี่ยชวนพี่น้องชาวสวนหรือคนที่ มองในเรื่องสนใจในเรื่องธุรกิจเนี่ยเข้ามาดูธุรกิจกับเรานะฮะ
อืม
แล้วก็พอมาเห็น เขาก็ตัดสินใจร่วมธุรกิจกับเราครับผม
อืมก็แสดงว่าพี่อรุณใช้รูปแบบในการขับเคลื่อนทีมงานให้ทีมงานเติบโตเนี่ยทุกอาทิตย์มีการลงชมสวน
ครับ
ชมไร่ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ My Power Set ของเรา
ครับ
ดีปั๊บทำให้เขาเกิดความประทับใจ
ครับ
นะแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนั่นคือของบริษัท
ครับ
ก็ทุกครั้งบริษัทมีกิจกรรมอะไรพี่อรุณก็จะขับเคลื่อนคนผลักดันคน
ครับ ครับ
ให้เข้าสู่กิจกรรมอย่างต่อเนื่อง
ใช่ครับ
และทุกๆกิจกรรมเป็นไงหลังจากคนเข้าร่วมกิจกรรมหลังจากนั้นทีมงานรู้สึกยังไงมั่ง
โอ้
ที่บริษัทจัด
ทุกกิจกรรมของบริษัทนะครับจัดขึ้นเพื่อ ให้คนที่มาเนี่ยประทับใจอยู่แล้วนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทีมงานเนี่ยชวนคนใหม่ๆมาเนี่ยคนใหม่ๆก็จะมีความประทับใจ
อืม
กับบริษัทที่ว่าดูแล ดูแลเป็นจัดงานเป็นอย่างดีอะไรเงี้ยฮะก็
อืม
หลังจากนั้นปุ๊บเขาก็ มาร่วมธุรกิจด้วย นะมาซื้อสินค้าไปใช้บ้างหรือว่ามาเข้าร่วมทำธุรกิจด้วยกับบริษัท
ครับ
PSK เราครับ
อ๋อโอเคครับแล้วก็ลองฝากเชิญชวนผู้นำทางธุรกิจเครือข่ายหรือท่านใดที่สนใจอยากจะร่วมงานกับทาง พี่อรุณนะฮะให้ติดต่ออย่างไรหรือจะมายังไงนะครับเพื่อจะร่วม สร้างความสำเร็จด้วยกันครับ
ครับก็ฝากถึง พี่น้องทุกท่านนะครับหรือว่าท่านที่มองหาในเรื่องของธุรกิจ อีกธุรกิจหนึ่งนะครับสำหรับท่านนะครับที่เป็นบริษัท PSK นะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ผมบอกเลยว่า พิเศษมากๆนะครับในการที่เราจะเริ่มต้นธุรกิจอะไรในยุคแบบนี้นะครับ ไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่ว่าเราจะไปลงทุนหรือว่า เริ่มต้นธุรกิจอะไรที่มันไม่มีความเสี่ยงเนาะแต่กับ PSK ครับ ลงทุนน้อยครับแต่รายได้ไม่ธรรมดาครับ สามารถที่จะทำให้ หลายๆคนเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยคือพื้นฐานไม่ได้เป็นนักธุรกิจมาก่อนก็ยังสามารถ
อืม
ประสบความสำเร็จได้นะครับสามารถที่จะสร้างรายได้หลักหมื่นหลักแสนต่อเดือนได้ แบบ เดินตามระบบ นะครับเดินตามระบบของบริษัทที่
อืม
มีชื่อว่าระบบ OTS นะครับ OTS System ของบริษัทนั่นเองนะครับ
ครับ ครับ
แล้วท่านก็จะสามารถ มีรายได้เพิ่มอีกกระเป๋าหนึ่งได้นะครับหรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ได้กับบริษัท PSK ของเราครับ
ครับฝากเบอร์โทรติดต่อเผื่อมีใครสนใจ
ครับ หากท่านสนใจนะครับติดต่อเบอร์ผมนะครับ 094 289 9496 นะครับหรือว่าสนใจในเรื่องของข้อมูลของการเกษตรสินค้าเกี่ยวกับการเกษตรของเรานะครับสามารถเข้าไปชม ในช่อง YouTube นะครับเกษตรยิ่งทำยิ่งรวยนะครับก็
ครับ
จะเห็นหน้าผมอยู่ในช่องนั้นนะครับ
ลงพื้นที่อยู่ตลอด
ลงพื้นที่อยู่ตลอดเลยนะครับมีคลิป
ครับ ลงจริงทำจริงสัมภาษณ์จริงได้ผลจริง
ถ่ายทำเยอะมาก ได้ผลจริงครับ
ครับ
ให้เจ้าของสวนพูดเองเป็นส่วนใหญ่
อ๋อครับ
<laughs> ครับผม
ครับ โอเคนะครับก็เห็นหรือเปล่าครับวันนี้เนี่ยซึ่งเป็นวันแห่งความภาคภูมิใจนะครับผมโดยเป็นที่ปรึกษาของบริษัท PSK เองเห็นการเติบโตของผู้นำซึ่ง กว่าเขาจะเติบโตมาได้เนี่ยผมเชื่อว่าเขามีความมุ่งมั่นและเป้าหมายเป็นหลัก และเขาก็ใช้วิธีการในการขับเคลื่อนทีมงาน หลักๆเลยนะครับพี่อรุณที่พี่อรุณสรุปให้ฟังว่าทำยังไงก็ตามให้ทีมงานมีรายได้ประสบความสำเร็จและเติบโต
ครับ
เดี๋ยวคุณก็เติบโตเองและสำเร็จถ้าวันนี้คุณอยากเติบโตมีรายได้ติดต่อ คุณอรุณวงศ์มนัสนะครับผู้นำระดับ Blue Diamond ของเราวันนี้รายการรวยสวนกระแสก็ต้องขอขอบคุณพี่อรุณวงศ์มนัสมากๆนะครับที่ วันนี้ให้เราสัมภาษณ์นั่งในรถเลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับคุณพี่ครับ
ขอบ ครับ
ครับผมโอเคครับ
ขอบคุณมากครับ
แล้วพบกันใหม่ครับกับรายการรวยสวนกระแสทุกวันพุธเวลา 2 ทุ่มวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ